ก็มีมะขามแล้วก็มี เนี้ยมีทุเรียนมีมังคุดผลไม้คือ ส่วนมากว่ามีเงาะมีคือว่าตอนนี้ยุคผมนี่คือว่าครบวงจรเลยมาได้แทบจะไม่ได้ถ้าว่าปีนี้แทบจะไม่ได้ซื้อของข้างนอกเข้ามากินกันเลย
ต้นมะขามขนาดยักษ์สูงเกือบ 20 เมตร และเรือนต้นกว้างเกือบ 20 เมตรเช่นกัน ขึ้นอยู่เรียงรายกว่า 30 ต้น ริมหาดทรายดำหน้านอก บ้านหาดทรายดำ ตำบลหงาว อำเภอเมือง จังหวัดระนอง นายมนัส อักษรกล่อม ชาวบ้านเกาะหาดทรายดำเล่าให้ฟังว่า ต้นมะขามเหล่านี้บรรพบุรุษของพวกเขาได้ปลูกเอาไว้ผ่านมา 4-5 รุ่นแล้ว ต้นที่ใหญ่และแก่ที่สุดน่าจะอายุเกือบ 150 ปี
มันมีเยอะมีรถเอานี่แหละใช่ไหมแต่จากมะขามต้นนี้คือว่ามันจะอยู่เป็นแถวตั้งแต่ตอนตรงนี้มัน100 กว่าปีหรือ200 ปีได้แล้วติดเลยแหละ เพราะว่า บรรพบุรุษอยู่ตรงนี้ สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ทำมาหากินอยู่ตรงนี้ตลอด บริเวณแถวนี้เขาอยากหน้านอก ซึ่งแต่ว่าถ้าว่าภาพรวมเลยมันคือหมู่ห้าใช่ไหมติดตำเงานี่คือว่าเขาอยากเกาะทรายดำแต่ว่าด้านที่ผมอยู่นี้คือเขาเรียกหน้านอก ส่วนมากจะเขาอยากหน้านอกและหน้าเนยส่วนมากจะอยากแบบนั้นนะ ทางหาดลอดเอาไปเลยลอดหาด ประมาณนั้นกัน30 ขึ้นแล้ว โป๊กไวๆได้แกงคือว่าลดต้นทุนแต่ว่าจะไปซื้อข้างนอกก็คือสมัยก่อนนั้นเรือเขืองแล้วก็จะไม่ค่อยมีก็จะใช้เรือแจวซึ่งมา พ่นไม้ส่วนมากก็จะปลูกไว้กินเองกัน หน่อยที่จะได้ขายนะมารุ่นผมนี่คือว่าเริ่มมีตลาดแล้วก็เริ่มขายได้มั้งเลย
นอกจากจะถูกนำมาใช้ในการปรุงอาหารแล้ว ต้นมะขามยักษ์เหล่านี้ยังให้ร่มเงากับชาวประมงพื้นบ้าน เมื่อคราวกลับจากออกเรือหาปลา ก็จะมาทำการแกะอวนเพื่อเตรียมไว้ออกเรือในรอบต่อไป อีกทั้งยังเป็นสถานที่หลบแดดและนั่งเล่นของเด็กๆบนเกาะหาดทรายดำแห่งนี้ด้วย
อันนี้ทำไรน้อง ฮะ เอาตัดไก่ วันนี้ทำไรกินไก่นี่
ปิ้งย่าง
อ๋อปิ้งย่างอ๋อคิดว่าร้อยไม่ร้อย ร้อยอ่ะตัดไก่ก่อนอ่ะปิ้งนะไอ้ที่ปิ้งย่างเยี่ยมของเผือนแล้วอันนี้นี่เต่าปิ้งย่างกินว่าไก่ย่างกินไหม กินไหมไก่ย่าง เสียบไก่กับเสียบไก่ เสียบไก่เสียบไก่นั่นห้างกับเบนใช่นั้นไอ้ห้างแมงดา เสียบไก่ อ๋อสองชิ้นแล้วนั้น 3 ชิ้นอ๋อ ยางไก่ยางไก่ อ๋อยางไก่ พักอะไรเนี่ย
นี่ มันคือ
มันคืออะไร
อะไรก็ไม่รู้
แต่ว่ามากินได้ใช่ไหม แล้วอันเนี้ย
ไม้
ไม้เอาไปทำอะไร
เอาไว้ จุดไฟ
เอาไปจุดไฟ อันนี้ลูกค้ามาแล้วลูกยางใกล้เร็วๆลูกค้ามาแล้ว
นอกจากต้นมะขามยักษ์ที่ขึ้นอยู่เรียงรายแล้ว ยังมีต้นหูกวาง ต้นปอ ต้นมะพร้าวที่ขึ้นอยู่คู่กัน โดยมนัสบอกว่ามันยังช่วยกันคลื่นกันลมให้กับชาวบ้านได้ด้วย
มีก็มีต้นหูกวางนี่มี บ้านเราอยากต้นดัดมืออะไรเนี่ยต้นหูกวางแล้วก็ต้นปอ แต่ว่าแถบจะริมหาดนี่คือจะไม่ทำลายเพราะมันได้กันคลื่นนะ กัน คลื่นเสาะ อาดนะนั่นนะแต่ว่าวายได้ประโยชน์มากแต่ว่าวายกันอุดมสมบูรณ์ในแนวนี้คือว่ากันคลื่นได้นะ มากๆมีต้นพลาวมีต้นตอนนี้ต้นปอต้นหูกวางนี้ต้นข้าม ใช้ประโยชน์ใช้จะได้ประโยชน์กัน กินได้ด้วยใช้ประโยชน์ได้ด้วยนั่น ก็เลยไม่คิดว่าจะทำลาย
ความผูกพันที่มีกันมาอย่างยาวนานของต้นมะขามยักษ์กับชาวบ้านเกาะหาดทรายดำ ทำให้พวกเขาพร้อมใจกันดูแล จะไม่มีการโค่นหรือตัดต้นมะขาม อาจจะมีเพียงการตัดแต่งกิ่งบ้างเล็กน้อย เพื่อป้องกันการหักโค่นลงมาสร้างความเสียหายให้กับหลังคาบ้าน โดยเมื่อเวลาจะมีการปลูกบ้าน ก็จะมีการหลบต้นมะขามเหล่านี้ด้วย
ไม่คือว่าถ้าว่าที่ว่า ส่วนมากมันจะโอไปเอ็นไปข้างบ้านก็คือตัดออกอย่าให้กิ่งมันที่ว่าผุพังจะลดได้หลังคานะนั่นแค่นั้นเองเรื่องจากนั้นก็ไม่เคยตกแต่งเลย จะปล่อยไปธรรมชาติ ความสูงนี้ประมาณ20 เมตรนะ20 เมตรได้ประมาณ ความกว้างก็เป็น10 เมตรเมื่อไรผมก็มาเนี่ย 6,000 หมาก คือว่าต้องมีมะขามอะ <laughs> แต่อยู่ในนี้ แต่เพื่อก็ต้องมีมะขาม
ความผูกพันอย่างยาวนานมากกว่า100 ปีของคนหาดทรายดำหน้านอก กับต้นมะขามยักษ์เหล่านี้ทำให้เรายังคงเห็นความสวยงามและยิ่งใหญ่ของต้นมะขามโบราณ ที่อยู่คู่กับหาดทรายดำหน้านอก อยู่คู่กับชาวบ้านจากรุ่นสู่รุ่น และจะยังคงอยู่และสร้างประโยชน์ให้กับชาวบ้านอย่างนี้ไปอีกนานเท่านาน ด้วยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท.
มีเป้าหมายในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรท้องถิ่น ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชน ตั้งแต่การสำรวจและจัดทำฐานข้อมูล ไปจนถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งจะสร้างรายได้และความภาคภูมิใจให้กับชุมชน พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่นให้แก่ลูกหลานอย่างยั่งยืนต่อไป